อืม สวัสดีค่ะเจ้าบ้านคะมากดไลค์ให้ค่ะขอบคุณค่ะดอกไม้เหล็กขอบคุณมากนะคะ ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ แวะมาส่งกำลังใจขอบคุณค่ะดอกไม้เหล็กเจอพี่อีกแล้วพี่ขอกัดหูหน่อยได้ไหมโอ้ คิมหูไม่ยาวแต่หูยานครับเมียดึงบ่อยเหรออันนี้ก็ไม่ได้ยานเพราะผัวดึงนะ เออมันทำไมหูยานเอา แก่แล้วมั้ง มันเกี่ยวกับความแก่ของเราหรือเปล่า แสดงว่าดื้อสิคุณคิมอะเมียเลยดึงหูบ่อย ทำไมล่ะ คุณนาราสวัสดีค่ะคุณตุ๊กสวัสดีคุณนารานะคะ แสดงว่าเจ้าชู้นะคุณคิมเนี่ยเมียเลยดึงหูบ่อย พี่ตุ๊กคะ สวัสดีนะคะดอกไม้เหล็ก ใครมีแฟนมาทางนี้เลยเหรอ ใครมีแฟนมาทางนี้เลยคืออะไรอ่ะ ใครไม่มีแฟนมาทางนี้เลยเนี่ยทางช่องยายเนี่ย <coughs> คิมขอตัวพร้อมหัวพร้อมขาก่อนนะครับขับรถก่อนโอเคค่ะเอาไส้เอาพุงไปด้วยนะคะเอาทุกอย่างไปเลย <laughs> เอาทุกอย่างไปครบเดินทางปลอดภัยนะคุณคิมขับรถดีๆล่ะ โอเคครับบ๊ายบาย คุณคิมจองบิง ผมไม่เก่งสวัสดีครับอืม รู้จักกันเนาะจับไม้จับมือกันไปหากันนะคะทุกคน ช่องเรามันก็ประมาณนี้เนาะ บางทียายก็นี่แหละรู้จักกันก็จับไม้จับมือกันไปเยี่ยมกันช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปหาใครเลยใครไลฟ์สดนี่ไม่ค่อยได้ไปหาเลย เพราะว่าขึ้นไลฟ์ลงไลฟ์แล้วก็ชาร์จแบตโทรศัพท์ยายไม่มีคอมไง ยายก็ใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวนี่แหละ คุณคิม ดื้อมากค่ะใช่คุณคิมเขาน่ารักคุยสนุกนะแต่เขาก็รักแฟนเขาดีนะ เขาก็บอกว่าเขามีฟงมีแฟนแล้วอ่ะไปเที่ยวภาคใต้ไปเที่ยวอะไรเขาก็พูดดีคุยดี นี่ก็เพิ่งรู้จักเขาเหมือนกันไปเจอเขาที่ช่องไหนไม่รู้ จะกดติดตามแต่ อืม อยากเห็นหน้าพี่พลอยอ่ะหน้าพี่พลอยเหรอ ใครไม่รู้นี่อ๋อเอาพี่พลอยพี่พลอยยิ้มหน่อย พี่พลอยซะด้วยมาริโอหรือเปล่าเนี่ยไม่น่าใช่ พี่มาริโอเขาเคยคุยกับพี่พลอยไงเมื่อวันก่อน พี่พลอยเขาก็มาอยู่อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเขากลับแล้ว เมื่อวานที่ไลฟ์หนูนั่งหาตั้งนานอ๋อเหรอคะ เน็ตโกะจางเน็ตโกะจาง คันจมูกเนี่ยเหมือนจะไม่สบายไปหาหมอแล้วนะ เอ้าอันนี้ของงานเมื่อวานนี้เหรอฮอทดอกเนี่ย
อืม
เออจะเอามาวางคุณบาสคุณบาสสวัสดีค่ะอ๋อชื่อบาสเนาะภาษาอังกฤษยายอ่านไม่ออกเนาะ <coughs> สวัสดีค่ะคุณบาสเขาดูโกรธนะเขาว่าพลอยโกรธเขาดูโกรธนะมาหรอ
โอ้ยอิ่มง่วงนอน
เขาจะ เขาง่วงนอน
ใคร
มาริโอหรือเปล่า
ผมไม่ได้เก่งนะ เอฟ ซี ลุงครับขอดูก่อนนะคือใคร
ตีกันอืมป๋าบอลก็พูดไปบัสไม่ใช่บัสมาริโอหรือเปล่าเนี่ยมาริโอหรือเปล่าเนี่ย
เออใครเคยเห็นหนู
เคยเห็นเหรอนอกจากมาริโอนะที่คุยกันน่ะใช่แล้วอย่าอย่าให้ผมไม่กล้าแล้วอย่าอย่าผมไม่กล้าแล้วคืออะไรผิดค่ะ
อ๋อว่าหนูดูเหมือนโกรธอย่างนี้เหรอ
อ๋อว่านี่ไงเขาพูดไปอย่างนี้เขาบอกว่าอยากเห็นหน้าพลอยใช่ไหม
อืม
เนี่ยเขาบอกว่าอยากเห็นหน้าพี่พลอยอ่ะ
หน้าเหมือนกันอย่างกับฝาแฝด
จริงอ่ะ